สวัสดีครับผมมื้อนี้ผมสิมาแกะกล่องพัสดุอีกคือเก่านะครับมื้อนี้ผมก็สั่งผิสังมาแล้วมาเบิ่งบ่ต้องเสียเวลาเนาะแกะเลยนะครับเอามือจีกด้วยนะมาเบิ่งน้ำเดียวครับมาเบิ่งน้ำเดียวนะครับว่าข้างในมันคือผิสังนะครับผมมาแกะเบิ่งน้ำเดียวนะครับมาลุ้นเบิ่งเนาะมันมีความสำคัญแบบใดแบบใดนะครับอื้ออ่านอันนี้ก็คือนะครับผมก็แกะเบิ่งว่ามันจะตรงปกตามที่ผมสั่งไหมนะครับอันนี้คือเอิ้นผิสังอันนี้ ยู เอส บี Hub บอกมันยังแต่ว่าเขาขยายพอร์ต ยู เอส บี นะครับมันจะเป็น card reader นะครับเป็นตัวนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าผมใส่คอมพิวเตอร์แล้วมันรู้สึกว่าเวลาที่เสียบที่ยังต้องไปเสียบด้านหลังนะครับเพราะด้านด้านหน้ามีรูเดียวนะครับผมผมก็เลยต้องซื้อตัวนี้มาเพื่อที่จะเสียบพอร์ตหน้าของตัวคอมของผมเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อนะครับคอมพิวเตอร์ของผมจะมีพอร์ตนี้พอร์ตเดียวนะครับตอนนี้ก็มีนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเสียไปแล้วนะครับอาจจะไม่เห็นเนาะตอนนี้เหลือพอร์ตนี้พอร์ตเดียวนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับเวลาผมจะใช้งานนะครับถ้าไม่งั้นก็ต้องไปเสียบด้านหลังนะครับเดิมๆที่จะไปเสียบด้านหลังนะครับแต่ว่าบางทีมันบ่สะดวกเนาะขี้คร้านลุกก็ไปนะครับอยู่ทางหลังคอมผมนะครับขี้คร้านย่างไปหน้าว่าง่ายนะครับผมก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับมาเบิ่งกันนะครับก็เอิ้นว่าผิสัง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับเอ่อ support หนึ่งเทราไบต์นะครับถ้าหมายถึงว่าเป็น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 แฟลชไดรฟ์หรือเป็น ยู เอส บี นะครับ Micro ยู เอส บี ก็ไม่เกินหนึ่งเทราไบต์นะครับประมาณนี้นะครับเป็น card reader นะครับเนี่ย card reader พร้อมเด้อนะครับเรียกว่า two in one นะครับหนึ่งเป็น card reader แล้วก็เป็น hub นะครับเออไม่ไม่เขาเอิ้น hub บอกนี่นี่นี่ hub hub นะครับนี่เขาเอิ้น hub นะครับเอิ้นว่าเป็นสัง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ Port Hub นะครับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ Port Hub นะครับถ้าผมอ่านบ่ผิดเด้อนี่จะอ่านว่าผิดสังละเอาเป็นเอาเป็นว่าเป็นตัวขยายพอร์ตนะครับให้เป็นสมมติเสียบช่องเดียวออกสามช่องประมาณนี้แล้วก็จะมีเสียบ Micro เอส ดี แล้วก็ เอส ดี card นะครับตัวช่องใหญ่จะเป็น เอส ดี card เนาะตัวนี้จะเป็น Micro นะครับที่เขียน ที เอฟ นี่ ที เอฟ มันแปลว่าอย่างบนนี้อ่ะผมเป็นยังแกะมาโลดเบิ่งทางในมันนะครับแล้วก็ใช้งานให้เบิ่งนะครับว่ามันจะใช้งานได้จริงไหมฮะนะแล้วผมจะมีแฟลชไดรฟ์ตัวนี้เพื่อที่จะลองให้เบิ่งนะครับว่าถ้าผมเสียบเข้าไปมันจะเด้งดึงขึ้นมานะครับผมจะมาเสียบเมาส์เสียบคีย์บอร์ดอะไรก็ว่ากันไปมันจะใส่ใส่ใส่ได้ดีไหมฮะนะผมจะถอดทิมไปนะครับตัวนี้เอาตัวนี้ออกมานี่เอาแต่เพาะตัวนี้มาอ่าบัดนี้ผมก็จะเสียบเด้ออ่ะเงยกล้องขึ้นจักหน่อยนะครับเงยกล้องขึ้นนิดนึงนะครับเดี๋ยว มันจะต้องเอ่อใส่เกิบอยู่ใส่ปะ เออเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ นะครับจะเสียบ ให้เห็นกันจะๆนะครับมันก็จะอยู่ไกลเกินบ่บาดนี้ มันจะอยู่ไกลเกิน จะถือเอาดีกว่าเนาะ ผมจะถือกล้องเอาดีกว่าเนาะ นี่นะครับผมเปิดแฟลชมันก็จะ แสงมันก็จะแยงตาจังหน่อยนะครับผม นี่นะครับไม่ต้องเสียเวลาเวลานะครับ ผมจะเสียบเลยนะครับมา จะเสียบแล้วเอากล้องมัวอีกบานนี่ เสียบเลยนะครับ เนี่ย เสียบไปนะครับ ดูนะครับเอาเดี๋ยวเห็นกล้องมันซัดก่อน เสียบไปนะครับจุ๊บนะครับ อ่าตึ้งตะลึงนะครับ อ่าสังเกตหน้าจอนะครับผมจะ เดี๋ยวเอาเอาคีย์บอร์ดออกมาจะหน่อย เดี๋ยวจะเนี่ยไม่เห็นนะครับนี่วะ มาลุ้นไปนำกันนะมาดูจอนะครับผมจะเสียบ แฟลชไดรฟ์เข้าไปนะครับ ไปอ่ะเสียบไปได้ จอมันจะเด้งขึ้นมาไหมนะครับมันจะใช้ได้ไหม ปกติเสียบไปมันจะเด้งมันจะเด้งขึ้นมานะครับ เอาเสียบถือบนนอกมานี่ จุ๊บนะครับ น่า มันขึ้นมานะครับ ขึ้นมาแล้วบอกให้ format disk นะครับ มันบอกให้ format disk น่าจะเกี่ยวกับตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมถอดออกก่อนว่ามันเป็นที่ตัวแฟลชไดรฟ์ไหม มันเป็นที่ตัวแฟลชไดรฟ์ไหมตัวนี้นะครับนะแต่มันเด้งขึ้นมาอยู่นะครับเด้งขึ้นมานี่ใช้ได้นะครับแต่ผมปิดไปก่อนนะครับ ถ้าจะถ้าถ้าถ่ายหน้าจอเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละนะครับมันก็จะเป็นเบอร์ๆนะครับกล้องผมนะครับ มันปรับโฟกัสอัตโนมัตินะครับเอาใหม่นะครับผมจะเสียบเฉพาะตัวนี้นะ ยังไม่เสียบตัวนี้นะครับผมจะเสียบตัวนี้โดยตรงเลยนะ โอ้ยเนาะ เสียบเข้าพอร์ตนี้นะครับ เอาหนึ่งสองสาม อ่ามันทำให้ format นะครับมันเป็นที่แฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับผม มันเป็นที่แฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับผมจะทำการ format ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะมาลองให้ดูอีกทีนึงนะครับผมจะทำการ format ก่อนนะครับนี่ format disk นะ มันจะเบลอๆนิดนึงนะมันเป็นที่กล้อง auto focus นะผม format แป๊บหนึ่งนะ อ่านะครับ ตัวนี้นะครับ แฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับหกสิบสี่กิกนะครับไอ้หกสิบสี่เมกพูดผิดนี่ ความจุมันหกสิบสี่เมกเองนะครับไม่ถึงกิกนะครับผมนะ ผมจะทำการ format นะครับตกตกลงไปนะครับ ปัก อ่ารอดูนะ รอเบิ้งรอเบิ้ง ได้ไหม ได้ไหมเอาได้ไหมนะครับได้ไหมมาดูกันนะครับ ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ยรอมันหมุนก่อน ได้ไหม แฟลชไดรฟ์ตัวนี้ใช้ได้ไหมพอแฟลชไดรฟ์ตัวนี้มันใช้ได้เนี่ยผมจะมาเสียบเข้าตัว hub นี่ทันทีนะครับ มันจะต้องเป็นเด้งขึ้นมาแบบ หน้าต่างเปล่าๆนะครับ ตอนนี้ถ้าแฟลชไดรฟ์ตัวนี้เสียก็ format ไม่ได้ก็ ต้องหาตัวใหม่มาแทนนะครับ คิดว่าตัวนี้ใช้ได้นะครับอ้าวไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเสียบคีย์บอร์ดแล้วกัน ผมจะเสียบคีย์บอร์ดเสียบเมาส์แล้วกันเนาะแทนนะโอเค เอาสรุปว่าตัวนี้มัน format ยากเหลือเกินผมถอดทิ่มเลย ผมถอดเลยไม่ format เดี๋ยว ผมจะแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวจะเอาให้ดูแบบอยากให้ real ๆนะ ไม่อยากจะอะไรมากมายนะครับอยากให้มัน real ๆนะครับผม ปิดไปก่อนปิดไปก่อนหน้าจอนี่ โทรศัพท์มัน auto focus เด้อมันก็เลยเบลอนะครับพอมันเจอแสงมันจะเบลอนะครับผม ผมจะเสียบ ใส่ละ เอาเมาส์เอาเมาส์ดีกว่าเอาเมาส์ตัวนี้แหละนี่นี่นี่เมาส์ตัวนี้นะผมจะถอดจากด้านหลังนะ แป๊บนึง ผมจะทำการถอดจากด้านหลังนะครับตัวเมาส์ตัวนี้ อ่า ผมจะใช้เมาส์ตัวนี้ให้ดูผ่านครับนะครับ ผมจะใช้เมาส์ตัวนี้ให้ดูผ่านครับนะครับนี่ ถอดสายเมาส์เลยเด้อนี่ พอถอดสายเมาส์เสร็จปั๊บนะครับไฟดับนะครับมา วันนี้ผมจะมาเสียบตรงนี้ ผมจะมาเสียบเอาไฟดับจ้อยวะยังบ่มันยังบ่ดับเนาะไฟแฟลชผมนะครับ จะพยายามโฟกัสมันก็ไม่ยอมโฟกัสเลยเนาะ อ่ะผมจะทำการเสียบ hub ตัวนี้ใหม่นะครับ อาจจะ ยู เอส บี อะไรเนี่ยนะครับผมก็บางทีก็ จริงๆก็อยากได้ ช่องเยอะกว่านี้อยู่นะครับเอามาลองก่อนนะครับสามช่อง ยู เอส บี แล้วก็ตรงที่เสียบ micro เอส ดี นะครับ นะ ผมจะเสียบให้ดูนะแล้วมาดูเมาส์นะครับว่าใช้ได้ไหม เสียบช่องนี้แล้วกันนะจึ๊บ ไฟติดนะ ไฟติดนะอ่า เครื่องคอมพิวเตอร์เห็นนะครับมองเห็นนะครับตัวไอ มองเห็นในตัว เมาส์นะครับ ดูเลื่อนเมาส์ เนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะครับเลื่อนเมาส์ได้ไหมได้นะครับเนี่ย อ่าผมจะเปิด YouTube ดูดิ เปิดมาเปิดได้นะครับผมเนี่ย เมาส์ตัวนี้มาเข้าฮับตัวนี้นะครับ มันจะช่วยให้ขยายพอร์ตได้นั่นเองเราจะได้มีพอร์ตใช้งานเยอะๆนะครับให้เพียงพอใช้งานเพราะว่าบางทีผมหนึ่งผมใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ดนะครับแค่นั้นแล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์ นะครับเสียบแฟลชไดรฟ์เอาไว้เสียบดึงโหลดดูโหลดข้อมูลอะไรก็ว่ากันไปนะครับ มีทั้ง ยู เอส บี แฟลชไดรฟ์แล้วก็มีทั้ง เอส ดี card นะครับผม สรุปโอเคใช้ได้นะครับผมนะ หรือจะเอาคีย์บอร์ดอีกทีนึงไหมอ่ะชัวร์ๆแป๊บนึง อ่า นี่นะครับ คีย์บอร์ดตัวใหม่นะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้มันซื้อมาพร้อมกับเมาส์นะครับ จริงผมถ่ายคลิปไปแล้วนะครับ ตอนตอนแกะกล่องนะ แต่ผมยังไม่รอนะ ยังยังไม่ลงนะฮะ ยังไม่ลงคลิปเนื่องเนื่องจากว่าอะไรไหม เนื่องจากว่าคีย์บอร์ดตัวนี้มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไอ้ไอ้แป้นพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่มีภาษาไทย แต่มันจะเอ่อมันกดภาษาไทยได้นะครับ ผมก็เลยซื้อสติกเกอร์นะครับ รอสติกเกอร์มาแปะก่อนนะครับ แล้วก็จะถ่ายรีวิวให้ดูนะครับ โอเค อันนี้จะมาลองดูสังเกตไฟเนาะ ไฟยังไม่ติดนะ อันนี้ของเดิมนะ นะ ผมจะทำการเสียบ สายของคีย์บอร์ดนะครับ เสียบเข้าไปอีกตัวหนึ่ง ดูนะ จุ๊บ ติดไหม นี่ไฟติดนะครับผมนะ ไฟติดปุ๊บมันดูหน้าจอนะ ผมจะทำการกดตรงนี้นะครับ ดูหน้าจอนะครับ อ่า ผมจะเปิด อ่า จะเปิด ผมจะเปิด Notepad มาแล้วกันเนาะ ง่ายๆเนาะ Notepad เนาะ พิมพ์โน่นนี่นั่นนะครับ นะ ผมจะกดนะ ใช้งานได้นะครับ พร้อมกับเมาส์นะครับ เนี่ย พร้อมกับเมาส์เลื่อนโน่นนี่นั่นนะครับ ปิด นะครับ ก็ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับ ผมก็มาแค่มารีวิวให้ดูนะครับ เจ้าตัวนี้นั่นเอง ที่ผมซื้อมานะครับ ซื้ออะไรมาผมก็มารีวิวนะครับ แบ่งปันกันดูนะครับ ใครอยากได้ก็ไปซื้อเอานะครับ ตัวนี้ไม่ถึงร้อยนะครับ แต่บวกค่าส่งก็ถึงอยู่นะครับร้อยนิดๆนะครับ ผมก็น่าใช้ โอเค ถือว่าไม่แพงนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ